ดวงโดยรวมของชาวธนูนะครับประจำเดือนสิงหาคมนี้นะก็ต้องบอกว่าดวงการงานเด่นมากๆนะครับผมเด่นเลยแหละแล้วก็มีดวงของเสน่ห์ดวงของเมตตาเนี่ยสูงมากๆทำให้เป็นที่ชื่นชอบรักใคร่ของเพศตรงข้ามไปไหนเนี่ยก็มักจะได้โอกาสดีๆนะมาจากความรักนั่นแหละครับการเงินเนี่ยต้องระมัดระวังวางแผนการเงินให้ดีเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยจะเก็บเงินลำบากหน่อยนะครับการเงินเนี่ยจะมาไม่ตรงเวลาแล้วก็ดวงความรักคนโสดในเดือนนี้ครับระมัดระวังคำพูดที่ออกจากปากเราจะทิ่มแทงคนคุยคนที่กำลังคุยอยู่เนี่ยทำให้เขาแบบโหเหมือนเจ็บปวดหัวใจแล้วก็ทนไม่ไหวก็ออกไปจากชีวิตเราไปต่อมาเนี่ยก็จะเป็นดวงความรักคนที่มีคู่แล้วนะครับดวงความรักคนที่มีคู่แล้วนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของอีโก้ของทั้งสองฝ่ายเลยทั้งเราทั้งเขานะครับทำให้คุยกันแล้วก็ทะเลาะมีปากมีเสียงกันเพราะอีโก้นั่นแหละครับต่อมาเนี่ยดวงสุขภาพนะครับระมัดระวังเรื่องของฮอร์โมนแปรปรวนนะครับผมทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะครับปัญหาผิวพรรณปัญหา
อืม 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 อืม